พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 9 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณคาโร แมคเคนเคน อลาบามา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ช่างไม่ยุติธรรม และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 44 ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่าน และจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน คุณคาโร แมคเคนเคน เป็นพยานว่า
ดิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้หญิงคนนั้นสร้างปัญหาได้มากขนาดนี้ ดิฉันบ่นกับสามี เธอพยายามเข้าไปยุ่งทุกเรื่อง ชอบนินทา และสร้างปัญหาในทุกที่ที่เธอไป สามีของดิฉันตั้งใจฟังและดูเหมือนเห็นด้วยกับสิ่งที่ดิฉันบ่น แต่เขาชี้ให้ดิฉันเห็นบางอย่าง พระเยซูทรงรักเธอเหมือนกับที่สามีรักดิฉัน ทำให้ดิฉันประหลาดใจ ช่างไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย ฉันประพฤติตัวดี แต่เธอไม่ได้ประพฤติตัวดีนะ ดิฉันอยากให้สามีเห็นด้วยและอยู่ฝ่ายดิฉันเสมอ ดิฉันไม่ชอบให้เขายกเหตุผลที่ถูกต้องมาทำให้ดิฉันต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เขาขอให้ดิฉันอธิษฐานขอพระเจ้าให้มีสายตาที่จะมองหญิงคนนั้นแบบที่พระองค์มอง ดิฉันเริ่มเปิดใจรับความคิดนี้อย่างช้าๆ พระเจ้าทรงสำแดงให้ดิฉันเห็นว่าพระองค์ทรงสร้างเธอมาในพระฉายาของพระองค์เช่นเดียวกับดิฉัน เป็นสิ่งเดียวที่มีคุณค่าพอให้ดิฉันยอมรับในความเป็นเธอได้ พระเยซูทรงท้าทายให้เรารักคนที่ยากที่จะรัก เรามักจะรักคนที่เห็นด้วยกับเรา แต่พระเจ้าทรงเรียกเราด้วยมาตรฐานที่สูงกว่า ในขณะที่เราเป็นคนบาป พระเจ้าทรงรักเราเสมอ ดิฉันยังคงอยู่ในระหว่างการถูกสร้างใหม่ เมื่อพระเจ้าทรงอยู่ข้างดิฉันผ่านทางการอธิษฐาน ดิฉันได้เรียนรู้ว่าทุกคนมีค่าควรแก่การยอมรับ ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้ารักศัตรูของข้าพเจ้ามากเท่ากับที่ทรงรักข้าพเจ้า และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อคนที่ยากที่จะรัก ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงช่วยเปิดตาข้าพระองค์ทั้งหลายให้เห็นคุณค่าของผู้อื่น เพื่อที่จะรักและยอมรับทุกคน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ